I don't think we're alike at all, Mister White. You are not a cautious man at all. Your partner was late, and he was high.
Yes. Yes, he was.
He's high often, isn't he? You have poor judgment.
ธุรกิจถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำกำไร ธุรกิจคือสิ่งที่สร้างอำนาจและความน่าเชื่อถือให้กับเจ้าของมัน และนี่คือธุรกิจที่สร้างโดยชายที่ขับเคลื่อนมาด้วยความรักและความแค้น Gus Fring คลิปนี้เราจะเจาะลึกและเรียนรู้จากตัวละครนี้ว่า อะไรที่ทำให้เขาสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาจนประสบความสำเร็จได้กับผ่าธุรกิจ Dark Mode คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของซีรีส์ Breaking Bad และ Better Call Saul ใครที่อยากดูเองให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลย ส่วนใครที่ชอบเนื้อหาธุรกิจจากหนังและซีรีส์แบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยล่ะ ถ้าจะให้พูดถึงอีกหนึ่งตัวละครในซีรีส์ Breaking Bad ที่มีทั้งความยอดเยี่ยม และบทบาทที่น่าสนใจไม่แพ้กับ Walter White อย่าง Gus ผู้จัดการร้านไก่ทอดที่แสนดี นักธุรกิจใจบุญที่บริจาคเงินให้กับองค์กรต่างๆ แต่ใครจะเชื่อหรอว่าเบื้องหลังที่แท้จริงแล้ว เขาคือพ่อค้ายาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทางตอนใต้ของอเมริกา แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Gus ประสบความสำเร็จมาจนถึงจุดนี้ได้ เรื่องราวต้องย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในตอนที่ Gus เริ่มทำธุรกิจกับแม็กซิมิโน อาซินิกาหรือแม็กซ์ที่เป็นทั้งหุ้นส่วนและคนรัก พวกเขาเริ่มทำธุรกิจด้วยการสร้าง Los Pollos Hermanos แบรนด์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเพื่อเป็นฉากหน้าในการขายน้ำแข็งที่แม็กซ์เป็นคนปรุงมันขึ้นมา พวกเขาได้ติดต่อดอนเอลาดิโอ บูเอนเต หัวหน้าแก๊งค้ายาจากฮัวเลส เพื่อยื่นข้อเสนอที่จะขยายการค้ายา โดยได้รับความช่วยเหลือจากแก๊งค้ายา แต่เอลาดิโอกลับปฏิเสธ เพราะว่าแก๊งค้ายาต้องการที่จะขายแป้งต่อไป เอลาดิโอเลยสั่งให้เฮกเตอร์สลามันคา ลากหัวคมๆใส่แม็กที่มาขายน้ำแข็งในเขตพื้นที่ของพวกเขา โดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ว่าเอลาดิโอจะไว้ชีวิต Gus แต่ก็บังคับให้เขาต้องให้ความร่วมมือกับแก๊งค้ายาตามเงื่อนไขของเอลาดิโอ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ผลักดันให้นักธุรกิจอย่าง Gus วางแผนที่จะแก้แค้นทุกคน โดยเฉพาะเฮกเตอร์ เขาคือผู้นำของตระกูลสลามันคาที่ทำธุรกิจค้ายามาอย่างยาวนาน และด้วยความเหี้ยมของแกก็ทำให้มีคนจ้องจะเอาชีวิตแกอยู่ไม่น้อย รวมถึงไมค์เออร์มันทรัสอดีตนายตำรวจที่เป็นต้นเหตุทำให้ทูโก้หลานของเฮกเตอร์ติดคุก ไมค์พยายามจะจัดการเฮกเตอร์ แต่ก็ถูก Gus ขัดขวาง เพราะ Gus เป็นคนเดียวที่จะกำหนดว่าเฮกเตอร์จะตุยเย่ได้เมื่อไหร่ แต่ถึงอย่างนั้น Gus ก็สนับสนุนให้ไมค์ก่อกวนรถบรรทุกที่เฮกเตอร์ใช้ในการส่งของที่มีฉากหน้าเป็นวัตถุดิบในร้านไอศครีม นั่นเลยทำให้เฮกเตอร์เสนอกึ่งบังคับให้ Gus ใช้รถบรรทุกของเขาส่งของให้กับเฮกเตอร์เป็นการชั่วคราว แต่ผลลัพธ์มันกลับดีเกินคาดทำให้แก๊งค้ายาเลือกที่จะใช้รถบรรทุกของ Gus แบบถาวร นั่นทำให้เฮกเตอร์ระเบิดอารมณ์โกรธจนทำให้เกิดอาการหลอดเลือดในสมองแตก แต่คุณรู้ไหมว่าใครที่ช่วยเขา ก็ Gus นี่แหละ เขาจ้างหมอมาดูแลเฮกเตอร์อย่างดี จนอาการฟื้นตัว แม้ว่าสุดท้ายลุงแกจะต้องกลายเป็นอัมพาตอะนะ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลุงแกต้องกดกริ่งเวลาจะสื่อสาร เพราะนี่คือสิ่งที่ Gus ต้องการให้คนที่โป้งแฟนหนุ่มของเขา ดูทรมานและน่าสมเพชมากที่สุด ในขณะที่ Gus กำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ Gus ได้มอบหมายงานให้กับไมค์ในการคุมการสร้าง super lab ที่ใช้ผลิตน้ำแข็งใต้ดิน ภายใต้ลาบันเดเรียบริอันเต้ซึ่งเป็นโรงซักรีดอุตสาหกรรมที่เขาเป็นเจ้าของ โดยการจ้างวิศวกรและคนงานชาวเยอรมันหลายสิบคนมาดำเนินการ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยด้วยสเกลงานที่ใหญ่และมีความยากระดับหนึ่ง อีกทั้งการมาของลาโลสลามันคา ที่เข้ามาดูแลธุรกิจของตระกูลแทนเฮกเตอร์ เขาเริ่มสงสัยในตัว Gus และตามสืบว่า Gus กำลังทำอะไรอยู่ แม้ลาโลจะพยายามรายงานให้แก๊งค้ายาฟัง แต่ด้วยเครดิตที่ดีของ Gus เลยทำให้เขารอดตัวไปได้ นั่นทำให้ Gus มองลาโลคือตัวอันตรายที่ต้องรีบกำจัด ลาโลเองก็ไม่ยอมแพ้ พยายามขัดแข้งขัดขา Gus ทุกวิถีทาง จนในที่สุด เขาก็เกือบที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ได้สำเร็จ แต่ก็นะ พี่แกดันพลาดท่า สุดท้าย ลาโลก็เลยต้องลาโลกไป หลังจากนั้น Gus ก็ได้เริ่มงานสร้างแลบต่อจนเสร็จสมบูรณ์ ประจวบเหมาะกับที่ walter white ครูเคมีที่กำลังเดบิวต์ในวงการน้ำแข็งมาขอดีลธุรกิจด้วย ใครที่ยังไม่ดูประวัติของพี่แกเนี่ย กดตัวไอไปดูได้เลยนะครับ ซึ่ง Gus ก็ตามดูวอลมาสักพักแล้ว แม้เขาจะพอใจกับคุณภาพสินค้าของวอลแต่เขาก็ไม่ชอบพฤติกรรมของเจสซี่ เลยเสนอให้วอลมาผลิตน้ำแข็งให้เขาเป็นเวลา สาม เดือน ร่วมกับเกลโบเอติเชอร์ นักเคมีสุดเนิร์ด และยังเป็นคนออกแบบ super lab อีกด้วย ซึ่ง Gus ก็ไม่ได้ให้แค่วอลมาทำงานให้เฉยๆ โดยเขาเองก็ได้ให้เกลเรียนรู้วิชาจากวอลเพื่อที่จะได้ผลิตน้ำแข็งเกรดพรีเมียมเองได้ แม่ร้ายนะเรา แต่ก็ดันผิดแผนเยอะไปหน่อย เพราะเกลดันมาตุยเย่ทำให้ Gus จำใจต้องให้เจสซี่มาช่วยวอลผลิตน้ำแข็งแทน และเวลาที่ Gus รอคอยก็มาถึง ในงานเลี้ยงที่บ้านของเอลาดิโอ ที่มีสมาชิกแก๊งค้ายามากันครบ Gus ได้เจรจาเพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างธุรกิจที่มีมาอย่างยาวนาน และเฉลิมฉลองให้กับการปลองดองของพวกเขา Gus ได้นำเตกิล่าชั้นดีมามอบให้เป็นของขวัญ และให้แก๊งค้ายาทุกคนได้ดื่ม โดย Gus ยกเป็นคนแรก ก่อนที่พี่แกจะเข้าไปฮากแตกในห้องน้ำไม่ใช่เพราะเมาหรอก แต่เพราะมันมียาพิษผสมอยู่ นี่เป็นแผนการที่ Gus เตรียมมาเพื่อล้างบางศัตรูของเขา แก๊งค้ายาที่ดื่ม ค่อยๆตุยเย่ไปทีละคน รวมถึงหัวหน้าอย่างเอลาดิโอ ปิดตำนานความแค้นตลอด ยี่สิบ ปี ส่วน Gus น่ะเหรอ ก็ต้องรอดอยู่แล้ว ก็พี่แกเล่นเตรียมแพทย์สนามไว้รอ นั่นไง ใครจะไปโง่ยอมกินยาพิษเฉยๆล่ะ หลังจากที่จัดการพวกแก๊งค้ายาได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่ศัตรูหมายเลขหนึ่งที่พรากคนรักไปจากเขา อย่างเฮกเตอร์ จะต้องไปคุยกับรากมะม่วง นี่คือเวลาที่ Gus รอคอยมาแสนนาน ความแค้นที่มีทั้งหมดจะได้รับการสะสาง ชายที่อยู่ตรงหน้าไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ แค่ฉีดยาพิษเข้าไปเท่านั้น ทุกอย่างก็จบ ลาก่อนเฮกเตอร์ เพียงแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ Gus คิด เขาถูกวอลวางแผนลอบสังหารโดยใช้ความเจ้าระเบียบของ Gus ที่มีการวางแผนกิจวัตรประจำวันไว้เสมอรวมถึงการไปเยี่ยมเฮกเตอร์ในบ้านพักคนชรานั่นจึงกลายเป็นจุดอ่อนให้วอลเอามาเล่นงานเขานั่นเองแม้ว่า Gus จะเป็นคนที่รอบคอบสุขุมและทุกการตัดสินใจของเขาล้วนมีเหตุผลเสมอแต่แน่นอนว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีอารมณ์และความรู้สึกเขาโฟกัสกับความแค้นที่มีมากจนเกินไปและเขาเองก็ประมาทวอลไม่เคยคิดว่าครูเคมีธรรมดาธรรมดาจะร้ายกาจได้ขนาดนี้และนั่นก็นำมาสู่จุดจบแบบไม่คาดคิดแต่นั่นก็ทำให้เราเห็นว่าแม้ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต Gus ก็ยังคงเนียบอยู่เสมอตัวละคร Gus มีลักษณะเด่นและข้อคิดที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีซึ่ง Gus รักษาภาพลักษณ์ที่ดีในสังคมทำให้ ดี อี เอ แทบจะไม่มายุ่งกับธุรกิจของเขาเลยซึ่งเราสามารถนำแนวคิดนี้มาใช้โดยการสร้างความน่าเชื่อถือและรักษาชื่อเสียงที่ดีในอาชีพของเราได้ครับอย่างที่สองคือความเป็นมืออาชีพ Gus มีความเป็นมืออาชีพสูงมากในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายแม้เขาจะต้องเจอกับปัญหาอย่างตอนที่เกลตุยเย่แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยชอบคนแบบเจสซี่แต่เขาก็เลือกที่จะใช้ประโยชน์จากเจสซี่เพื่อทำให้เป้าหมายของเขาลุล่วงนั่นแสดงถึงความเป็นมืออาชีพในการทำงานอีกทั้งการควบคุมอารมณ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ Gus สามารถทำได้ดีเขาเก็บซ่อนความแค้นที่มีในจิตใจไว้ได้อย่างแนบเนียนยอมทำงานร่วมกับคนที่ตัวเองเกลียดเข้าไส้หรือแม้ในสถานการณ์ที่กดดันอย่างตอนที่ต้องบุกถิ่นของเอลาดิโอเพื่อล้างบางแก๊งค้ายาเขาก็สามารถควบคุมอารมณ์และดำเนินตามแผนได้อย่างลุล่วงและอย่างสุดท้ายการวางแผนระยะยาวแน่นอนว่ากว่าที่เขาจะสามารถแก้แค้นพวกค้ายาทั้งหมดได้นั้นทุกอย่างมันมาจากการวางแผนอย่างรอบคอบตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีทั้งการค่อยๆสร้างฐานอำนาจหาพันธมิตรและกำจัดคู่แข่งทุกอย่างมันมาจากการมีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งเราก็นำไปปรับใช้กับการทำงานหรือการดำเนินธุรกิจได้ครับแม้แต่กับเรื่องการลงทุนหากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าทำไมต้องลงทุนนั่นก็จะทำให้เราสามารถบริหารและจัดการเงินที่จะนำไปต่อยอดเพื่อสร้างความมั่งคั่งได้ในอนาคตครับถ้ากดติดตามช่องของเราไว้คุณก็จะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่เราจะนำมาฝากนั่นเองครับและถ้าชอบคลิปเล่าธุรกิจสไตล์ dark ๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยประโยคเด็ดจากซีรีส์อย่าง